พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ 14 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณคาโรน ราว โอคลาโฮมา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทุ่มเททั้งชีวิต อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 25 ถึง 34 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถอะว่า เราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก คุณคาโรนราวเป็นพยานว่า
ดิฉันใช้รายการสิ่งที่ต้องทำประจำวันเพื่อทำให้ดิฉันรู้สึกถึงความสำเร็จ และจัดระเบียบชีวิตของตนเอง แต่เมื่อการแต่งงาน 28 ปีของดิฉันสิ้นสุดลง ดิฉันเริ่มตระหนักว่าดิฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ก่อนหน้านี้ดิฉันไม่เคยยอมมอบชีวิตให้กับพระคริสต์ ดิฉันรู้จักพระเจ้า แต่ดิฉันไม่รู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัว วันหนึ่ง ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายและหวาดกลัว เกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง ดิฉันจึงเดินไปทะเลสาบใกล้ๆ ดิฉันนั่งที่โต๊ะปิกนิกมองดูฝูงห่าน ขณะที่ลมเย็นพัดผ่านทะเลสาบ ราวกับว่าพระเจ้ากำลังตรัสกับดิฉัน ทรงโอบดิฉันไว้ในอ้อมกอด เพื่อให้ดิฉันมั่นใจในความรักของพระองค์ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้อธิษฐานโดยกล่าวว่า โปรดประทานหนทางแก่ข้าพระองค์เถิด พระเจ้าข้า เพราะข้าพระองค์หลงทางไปไกลมากแล้ว ทันใดนั้น ความสงบเข้ามาในใจของดิฉัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดิฉันอุทิศชีวิตของดิฉันต่อพระเจ้า โดยวางใจว่าพระเจ้ามีแผนการที่ยิ่งใหญ่สำหรับดิฉัน มากเกินกว่าที่ดิฉันจะจินตนาการได้ อนาคตของดิฉันไม่มืดมนอีกต่อไป ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 ถึง 34 พระเยซูทรงสอนให้สาวกแสวงหาอาณาจักรและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน และอย่ากังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ คำตรัสของพระเยซูเป็นการปลอบโยนใจที่สอนให้เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา และเราไม่ต้องกังวล ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสงบนิ่ง และตั้งใจฟังพระสุรเสียงอันแผ่วเบาของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่กำลังรู้สึกพ่ายแพ้ ข้าแต่พระเจ้า เมื่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเต็มไปด้วยการทดลอง ความสิ้นหวัง ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงความรักที่ทรงสำแดงออก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ